สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับทุกคนครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact นะทุกคนนะและวิธีการเปิดดันตรงนี้นะครับทุกคนครับ ดัน สวนบุปผาเสาอนันต์นะครับทุกคนครับดัน map ทะเลทรายนั่นแหละนะครับทุกคนครับ มาดูนะครับตรงนี้นะทุกคนนะ ความพิเศษก็คือ มันเป็นแดนมายานะครับทุกคนครับซึ่งมันแบบเราจะเดินทะลุอะไรเงี้ยมันก็จะติดนะครับทุกคนครับมันก็จะงงๆหน่อยแต่พี่สังเกตละนะทุกคนนะ อย่างเสาไฟต้นเนี้ยมันจะไม่มี นะครับทุกคนครับไม่มีแบบดอกไม้ไฟอยู่ใกล้เลยนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบ หมายถึงว่าตรงนี้เป็นเสาแรกหรือเปล่านะครับทุกคนครับเนี่ยพี่ก็จุดก่อนนะทุกคนนะเสร็จแล้วพอพี่เดินวนรอบดูนะครับทุกคนครับอย่างตรงนี้มีดอก2ดอกนะครับทุกคนครับ อย่างตรงนี้นะครับ มีดอกเดียวเห็นไหมทุกคนเหมือนเขาเอาแดนมายาล้อมรอบดอกไว้ไม่ให้เราไปทำอะไรกับดอกนี้นะทุกคนนะเป็นการจัดสวนเพราะฉะนั้นพี่ก็จะ จุดตรงนี้นะครับทุกคนครับ โดยดูจากดอกไม้ไฟนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็มาจุดตรงนี้นะครับทุกคนครับ จึ๊บ สองดอกแล้วนะต่อไปหาที่มันเป็น3ดอกนะครับทุกคนครับ อย่างอันนี้มีทั้งหมด3ดอกนะครับทุกคนครับก็จุดตรงนี้นะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับตรงนี้4ดอกนะครับทุกคนครับ4ดอกนะ1 2 3 4นะครับจึ๊บ นี่ครับทุกคนครับก็ได้ละ ง่ายๆเลยก็คือจุดเสาตามลำดับของดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็ถือว่าไม่ยากไม่ยาก ก็สามารถเปิดดันเจียนนี้ได้แล้วนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วแดนมายาก็จะหายไปนะเราก็จะเข้ามาฟาร์มได้แล้วนะครับทุกคนครับส่วนใกล้ๆกันนะทุกคนนะมันบนผนังด้านขวามือนะครับทุกคนครับมันจะมีรูปอนุบิสอะไรสักอย่างที่ติดอยู่บนผนังนะทุกคนนะให้เราไปสำรวจให้ครบมันก็จะได้หีบสมบัติออกมานะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ